เขาสร้างบ้านหลังใหญ่แล้ว
อ่าเดี๋ยวเปิดหนังสือหน้าแรก ว่ากันตามนั้นเลยเด้อ อ่าเปิดหน้าแรกก็อิมินาพร้อมกันเลย
อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิ
ต่อไปเลยเอาสมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะ ว
Sie können auch mit uns machen.
ธัมมัง
Ja, Sie können bitte, ich mache Fotografie. Ja.
Okay.
ชวนเขาทำ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสัง
Mach einfach die andere Leute hat gemacht.
ต่อไปมยังภันเตตั้งใจสมาทานศีล
มยังภันเต
Sie sind sie bequem
สุงรัตนทายะติสรเนนะสห
Mach bequem sitzen.
ลานยาจามะ
อย่าให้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 ป้า
เตวิสุงวิสุง
อ๋อเดี๋ยวไปนู่นหน่อยเนาะให้พี่ให้ป้า
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
อ่าเดี๋ยวนะโยมตั้งใจ เดี๋ยวต่อไปให้ตั้งใจสมาทานศีลว่าตามเป็นจบๆไปนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ต่อไปเดี๋ยวพระจะได้เจริญพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ เราแก่บ้านนะฮะแล้วก็ให้โยมมาจุดเทียนตรงนี้ ต่อมาจุดเทียนน้ำมนต์นี้
โอ้หิวข้าวจริงเนี่ย
หิวสุรา
เขา
เขารู้สึกรู้จักใช้ตากล้องนะไม่บอกก็ไม่กดนะบอกไปนั่งดีกว่า นี่ก็ใช้ใช้ใช้ยายไง ใช้ยา
ต่อไปเดี๋ยวก็ตั้งใจฟังพระสวดพุทธมนต์ นะทำจิตใจให้ผ่องใสเป็นสมาธิแล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาตักบาตรแล้วก็เดี๋ยวเราจะบอกให้ตักบาตรข้าวสุกที่โยมเตรียมไว้ด้านหลังใส่บาตรนะเดี๋ยวถึงเวลาจะบอกอีกที ต่อไปก็ตั้งใจให้เป็นสมาธิ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง
สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อเสวนา
จะพาลานังปันติทานันจะเสวนาปุชาจะปุชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเท
สวา
โสจะบัวเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมัง
พาหุ
สัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสีขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปาทานังปุตตทาราสสัง
กะโห
อนาคุราชกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยากกานันจะสังกะโหอนวาชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอาราติวิรติปาปามาชปานาจะสันยโม
อาปมาโท
จะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคา
ละวัว
จะนิวาโตจะสันตุทิงจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนางเอตัมมังคลมุตตมัง
ขัน
ติจะโสวจาสตาสมนานันจะทาสนังนิพพ นาสาจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพระมจริยาจะอริยสัจจานาทาสนังกาเลนะธรรมชากาชาเอตัมมังคลมุตตมังพุทธาสโลกธรรมเมหิจิตตังยาสนกรรม
ปฏิอาโสกังวิรชังเข
มังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาติสานิกตวานาสัพพะธรรมปราชิกาสัพพะทโสทิงคานชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ
ยังกินจีวิตัง
อิทวาหุรังวาสาเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาชคา
สักยมุนีสมา
หิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิธัมปิ